สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง OHMSHOW Studio นะผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักต้นไม้ชนิดหนึ่งนะเป็นต้นที่ผมชอบมากๆเหมือนกันอีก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 ชนิดหนึ่งนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้เป็นไม้ในร่มชนิดหนึ่งที่เขามีชื่อว่านางคุ้มนะครับ
OHMSHOW Studio.
เออผมเห็นครั้งแรกชื่อก็ดีด้วยนะแล้วก็สวยด้วยต้นก็สวยเป็นใบลักษณะมันจะเหมือน เหมือนเหมือนใบบอนขนาดใหญ่อ่ะเออแต่มันจะกลมสวยแล้วก็มันจะเป็นสีเขียวตองอ่อนๆนะครับแล้วก็มีลายที่ใบนี่ชัดเจนสวยๆมากๆแต่มันมีประวัตินิดนึงต้นนี้ที่ต้องมาทำคลิปเล่าให้ฟังนะครับก็เพราะว่า ผมเคยเลี้ยงอยู่แล้วเขาก็ฟอร์มสวยโตสวยนะ แล้วก็จนมีอยู่วันนึงอยู่ดีๆเขาก็ตายนะครับไม่รู้เป็นที่ดินเสื่อมสภาพหรือว่ายังไงน้ำขังรากเน่าหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะเออแต่ไม่ใช่กระถางนี้นะครับ เป็นกระถางเก่า เป็นกระถางเก่าซึ่งมันก็แล้วมันก็อยู่บำรุงปุ๋ยอะไรไปแล้วก็ไม่ฟื้นนะครับก็ก็เหี่ยวเฉาใบไหม้แล้วก็เหี่ยวเฉาจนตายไปแล้วก็จนหายไปเลยหายไปจากกระถางเลยนะครับผมก็ไม่คิดอะไรแล้ว ก็ปล่อยเขาไปแต่ว่ายังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้มีเหตุผลที่จะต้องใช้กระถางใบนั้นนะก็เลยก็เลยปล่อยไว้ก่อนนะครับจนมีอยู่วันหนึ่งอ่ะ ผ่านไปประมาณ สี่ห้า เดือนนะเกือบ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 ครึ่งปีเหมือนกันนะครับ ผมจะใช้กระถางนั้นนะครับ เอามาลงต้นไอ้นี่ไงที่ผมทำคลิปไปครั้งที่แล้วอ่ะต้นเศรษฐีรวยทรัพย์นะครับนั่นแหละผมใช้กระถางอันนั้น ก็เลยไปเอากระถางนั้นมาโดยที่ดินมันยังอยู่ดินเก่ามันยังอยู่ไงก็เลยมาคว่ำคือตั้งใจยังไม่ใช้ดินเก่าคิดว่าดินมันน่าจะมีปัญหาก็พอเทไปนะครับ พอพอเทดินออกมาแล้วปรากฏว่าผมก็เจอก้อน ก้อนกลมๆ <laughs> สองก้อน นะก้อนกลมๆประมาณประมาณขนาดเท่าหัวแม่มืออย่างเงี้ยครับอยู่ในดินเก่าอันนั้นในกระถางเก่าผมก็อ้าวเฮ้ย เมื่อก่อนในนี้เราปลูกต้นนางคุ้มเอาไว้นี่หว่านะครับปรากฏว่าหัวมันยังอยู่อ่าหัวมันยังอยู่นะแล้วก็ขาวจั๊วะเลยนะครับแต่ว่ายังก็มีรากโผล่เหลืออยู่นิดหน่อยนะเออรากเหลือน้อยมากๆครับแล้วก็หัวสีขาวผมก็เลยเฮ้ย ก็เลยออกมาล้างน้ำทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เปลี่ยนดินนะครับเปลี่ยนกระถางเพราะกระถางนั้นไปปลูกต้นเศรษฐีรวยทรัพย์แล้วใช่ไหมแล้วก็เลยมาเอากระถางนี้กระถางนี้มันปลูกอะไรแล้วตายไปจำไม่ได้แล้วก็เลยเปลี่ยนดินนะครับกระถางนี้มันว่างอยู่พอดี เปลี่ยนดิน เสร็จก็เลยเอาเขามาปลูกแต่แรกก็ปักไว้โดยที่ให้หัวเขาโผล่มาหน่อยนึงนะแล้วก็โดนไว้ในร่มโดนแสงลำไรตอนเช้านะครับไม่ได้โดนแดดจัดนะ ดินที่ใช้ปลูกก็ดินดินทั่วไปเหมือนเหมือนธรรมดาดินถุงแล้วก็ใส่มีปุ๋ยหมักผสมเข้าไปแล้วก็ดินธรรมดาที่ผมเคยบอกสูตรไปครับดินถุงหนึ่งส่วนดินธรรมดาหนึ่งส่วนแล้วก็ปุ๋ยหมักหนึ่งส่วนนะ เหมือนเดิมนะครับผมก็ใส่เอาไว้แล้วก็ให้หัวโผล่มาหน่อยนึงหัวตอนแรกสีขาวจั๊วเลยนะ แล้วสักพักหนึ่งเขาก็เริ่มเป็นสีเขียวผมก็ยังเฉยๆอยู่ยังลุ้นอยู่นะว่าจะได้ไหมเริ่มเป็นค่อยๆเป็นสีเขียวปรากฏว่าอยู่ดีแล้วก็แตกใบใหม่ขึ้นมาแล้วนี่ครับแตกใบใหม่ขึ้นมาแล้วที่เห็นนี่นะเออดีใจมากๆเลยก็เลยกลายเป็นว่าได้สองต้นเลยด้วยซ้ำนะเมื่อก่อนเป็นต้นเดียวแล้วเหมือนมันแตกหัวมาข้างในนะครับ ก็เลยได้มาสองหัวก็เลยได้มาสองต้นแต่ว่าไม่ได้แยกกระถางไว้เสียดายเหมือนกันเออเดี๋ยวผมอาจจะแยกกระถางเป็นทำเป็นสองต้นดีกว่านะสวยดีนะครับเป็นนางคุ้มชื่อต้นนางคุ้มสวยมากใบทรงสวยมากต้นก็ฟอร์มสวยมากเป็นไม้เป็นไม้ในร่มนะครับเนี่ยสีเขียวแล้วเดี๋ยวรออันนี้เขาออกใบอ่อนมาอีกหน่อยนึงก็แล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับว่า ลักษณะการเจริญเติบโตของเขาเป็นยังไงฟอร์มต้นเป็นยังไงแล้วก็ใบเป็นยังไงครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับต้นนางคุ้มต้นนี้กันก่อนนะว่าเขาเป็นมีความเป็นมาเป็นยังไงลักษณะต้นเป็นยังไงบ้างนะครับการปลูกยากไหมอะไรอย่างนี้นะไปครับ
สำหรับว่านนางคุ้มนะครับบางบางพื้นที่เนี่ยเขาจะเรียกว่าว่านผู้เฒ่าเฝ้าบ้านนะครับหรือว่าว่านนกคุ้มก็มีนะครับเป็นพืชในกลุ่มว่านที่มีหัวใต้ดินนะครับลักษณะจะคล้ายหอมหัวใหญ่เลยนะครับ เปลือกสีเหลืองเนื้อในขาวขุ่นหรือว่าเหลืองอมขาวนะครับใบกลมใหญ่หนาสีเขียวเลยนะแล้วก็ปลายใบจะเป็นคลื่นเล็กน้อยนะครับมีลายสีขาวเทาสลับกับสีเขียวเป็นระยะตลอดทั้งใบนะครับสวยมากๆเลยนะใบของเขาเนี่ยนะครับ ก้านใบจะยาวนะครับแล้วก็สีเขียวแก่นะครับออกดอกเป็นช่อจากกลางกอนะครับคือดอกสีขาวสวยมากๆเลยนะแต่ว่าของผมยังไม่ออกนะครับแต่ว่าผมเห็นรูปจากอินเทอร์เน็ตมาเนี่ยโอ้โหดอกสวยมากนะครับ ก้านดอกจะเป็นแท่งสูงตรงขึ้นมานะครับดอกช่อจะมีสีม่วงปนขาวนะครับตัวดอกประกอบด้วยหกกลีบแล้วก็มีเกสรสีเหลืองนะครับมีกลิ่นหอม อาการขยายพันธุ์นะครับขยายพันธุ์ด้วยการแยกหัวนะทีนี้นะครับมาดูมาดูการปลูกของเขานิดนึงนะการปลูกเขาเนี่ยนะครับคือตามทฤษฎีนะครับที่เขาบอกกันมาบอกว่าดินที่จะนำมาปลูกนะครับจะต้องให้เอาไปเผาไฟเสียก่อนนะครับแล้วก็จากนั้นก็ทุบดินให้แตกละเอียด แล้วก็ตากน้ำค้างทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับพอให้มันชื้นๆนะแล้วก็เอาดินมาใส่กระถางแล้วก็วางวางตัวหัวของว่านเขานะครับไว้ตรงกลางนะกลบดินไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมิดมากนะเพื่อให้หัวว่านนั้นโผล่ออกมาเล็กน้อยนะครับ รดน้ำพอเปียกเท่านั้นไม่ให้น้ำมากเกินไปเพราะจะทำให้หัวว่านนั้นเน่าได้นะครับการนำไปเผานี่น่าจะเผาในเรื่องของการฆ่าเชื้อโรคเอ่อมันจะป้องกันพวกเชื้อราอะไรพวกนี้ได้นะครับในในดินนะมันก็จะทำให้ดินนั้น ปลอดภัยจากพวกเชื้อราอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าเขาเป็นหัวหัวมันต้องอยู่ใต้ดินนะครับแล้วก็ไม่ให้น้ำมากเกินไปนะ ขยายพันธุ์ด้วยการแยกหัวนะครับในเรื่องของความเป็นมงคลเนี้ยนะครับเออแปลกมากๆเลยนะเพราะว่าว่านนางคุ้มเนี่ยนะครับเป็นว่านที่มีความมงคลทางด้านการคุ้มครองนะครับป้องกันอันตรายต่างๆถ้าปลูกไว้ในบ้านนะครับก็จะมีคุณสมบัตินะครับหรือว่าความเชื่อนะเขาจะบอกว่าสามารถที่จะป้องกันไฟไหม้ได้นะครับถ้าเราปลูกว่านนางคุ้มนะครับ แล้วก็จะคุ้มครองให้บ้านของผู้เป็นเจ้าของนะครับรอดรอดพ้นจากการถูกไฟไหม้นะอันนี้คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นเป็นความเชื่อหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น เป็นเป็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะนะครับตามตามชื่อเขาที่เป็นว่าว่านนางคุ้มนั่นเองนะครับ
อ่ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กลับมานะครับ เป็นต้นว่านนางคุ้มนะครับ แบบสวยงามแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ สูงใหญ่นะ ใบเขียวสวยใบเงาแวบเลยนะครับ ดูลักษณะของใบอะสวยมากเลยไหมอย่างที่ผมบอกไหมครับ ว่าใบของเขาเนี่ยคือสวยนะครับ เนี่ยดูสิครับ มันเป็นทรงแบบโอ้โหสวยเลยนะนะแล้วก็มีลวดลายนะครับ ลวดลายก็สวยนะ ผมชอบฟอร์มของใบ ผมชอบแบบลักษณะใบเขามากๆเลยนะครับ เพราะว่าสวยมากนะครับ แล้วก็เขียวสวยเนี่ยดูใบเป็นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือต้นว่านนางคุ้มนะ อันนี้พอดีช่วงที่ผ่านมามันมีลมพายุนะครับ มีฝนตกมีลมผมก็เอาเอาไม้มาค้ำปักเอาไว้ได้นะ แล้วก็เอาเชือกผูกเอาไว้สักหน่อยนะครับ ไม่ให้เขา โยกเยกมาก เพราะว่าตัวใบเขาใหญ่ไง พอใบเขาใหญ่พอโดนลมพัดมันก็จะ มันก็จะเอ็นได้นะครับ มันก็อาจจะล้มลงไปได้นะครับ นี่ไหมฟอร์มเนี่ยดูใบนะใบสวยมากเลยไหมครับ ใบสวยมากเลยนะครับ ว่านนางคุ้มนะครับ นี่อันนี้นะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเลี้ยงนะถูกจุดนะวางเขาถูกที่นะครับ แล้วเขาออกดอกสวยๆนะ เดี๋ยวก็จะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ สวยนะ สวยสวยสวยมากๆเลย ผมดีใจมากๆเลยครับ ที่เขากลับมาเจริญเติบโตได้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ